เคล็ดลับที่จะทำให้การจัดพระของคุณสวยขึ้นทันตา
เดี๋ยวนี้บ้านสวยๆ จะเป็นสไตล์โมเดิร์นเรียบๆ ขาวๆ เราก็ควรจะเลือกตู้วางพระที่สไตล์โมเดิร์นเหมือนกัน เดี๋ยวนี้จะมีตู้วางพระสไตล์โมเดิร์นแบบใหม่เนาะ แค่เอาไปวางในบ้านก็สวยแล้ว เวลาเราเชิญองค์พระมาวางอ่ะก็จะเป็นที่โดดเด่นมากเลย เป็นตู้นะครับ แล้วก็มีไฟส่องลงมา บางรุ่นเนี่ยก็จะมีกระจกป้องกันฝุ่นเข้าด้วยทำให้เราไม่ต้องไปปัดฝุ่นบ่อยๆ ตัวแท่นฐานพระเนี่ยก็สามารถปรับลำดับชั้นบน ชั้นล่าง เป็นพระประธาน เป็นองค์เทพ สูงต่ำลำดับเนี่ยเราจัดได้เลย คนที่มีบ้านใหม่ครับเขาก็อยากจะได้ตู้วางพระ เวลาเพื่อนบ้านเข้ามาในบ้านเนี่ยก็จะเห็นโอ้โหสวยจังเลย เป็นเฟอร์นิเจอร์อย่างหนึ่งแล้วก็เป็นที่วางพระจัดโซน มุมพระบูชาพระก็เป็นระเบียบเรียบร้อย สวยงามเป็นสง่าราศีให้ตัวบ้านด้วย ตัวนี้จะไม่ใช่งาน built-in นะครับ ยกไปวางก็ใช้ได้เลย ง่ายมาก แล้วจัดพระนิดหน่อยสวยแล้ว เราก็มีให้เลือกหลายรุ่นนะครับสำหรับคนที่กังวลนะครับว่าจัดส่งยังไง ประกอบให้ไหม ไม่ต้องห่วงครับ เรามีพนักงานของเราส่งถึงที่พร้อมประกอบติดตั้งให้เรียบร้อยเลยครับ ร้าน Sivilai Furniture ของเรานะครับ มีตู้พระให้เลือกมากกว่า 10 แบบ มีหลายขนาด แล้วก็มีสีให้เลือกหลายแบบด้วย
ถ้าสนใจ แอดไลน์ดูแคตตาล็อกได้เลยครับ